ตั้งกล้องเป็นกรณีพิเศษเลยว่า ฉันอยากเจอหน้าฉันอยากรู้ว่าใคร
เออ
มาเอาบ่อยจัง
เพราะว่ามันกี่ครั้งแล้ว
ทีนี้ก็เลย โอ้รอบนี้คือรอบที่4ค่ะครั้งที่4
จงใจมาเอาชุดชั้นในเลย
เดินมาปุ๊บ แล้วก็หยิบปั๊บหยิบปุ๊บแล้วก็ไปเลยค่ะนี่คือตั้งใจมากเลยค่ะ
เล็งเลย อะไรอะตรงท้องอะไรอะ
น่าจะเป็นกระเป๋าค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่สังเกตที่รองเท้าและหุ่นโดยบุคลิกที่พี่หัวหน้ารปภอะไรก็เข้ามาคุยแล้ว
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้หนึ่งคลิปนะคะอันนี้คือคลิปล่าสุดเลยสุดๆเลย
จ้ะ
จริงเนี่ยอยากจะได้ตัวคนร้ายเพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยหนึ่ง
อืม
คือเขาเหมือนเป็นคนโรคจิตหรือเปล่า
อา
นะคะตอนแรกเท่าที่หนูลงไปเนี่ยเขานึกว่าเหมือนจะเป็นกระเทยเฒ่าหรือเปล่าเอ๊ะกระเทยเฒ่าก็ไม่ใช่เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาบอกหนูแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยแหละแต่เขาเหมือนเป็นคนจิตๆนิดหน่อย
อ๋อ อา
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลแล้วตัวน้องเองเนี่ยตัวเองโอก็ให้ข้อมูลกับทางสารวัตรไปแล้วนะคะว่าสารวัตร อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
ว่าเขาจะชอบไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้
แล้วในช่วงเวลาเดียวกันที่เขามาขโมยตรงเนี้ยมีร้านอื่นหายไหมคะมีอะไรหาย
น่าจะมีนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปแจ้งความกันหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ แต่แล้วก่อนหน้านี้บุคคลคนเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมีร้านด้านหน้าก็มีค่ะ
อืม
ซึ่งเขากล้องวงจรปิดก็จับไว้ได้เช่นเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า เขาไม่ได้ไปแจ้งความเขาบางทีเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บางทีหนูคิดว่ามันบ่อยแล้วบ่อยเกินไป
หายนิดหน่อย